สวัสดีจ้าทุกคน เริ่มเข้าตัวแล้วจ้ะ เริ่มเข้าตัวเสื้อแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่เสร็จจ้ะ ถักไปเสื้อตัวนี้เพิ่งหัดถักเป็นครั้งแรกเนาะก็เนาะก็เลยเฮ็ด ถูกแน่ผิดแน่ เฮ็ดผิดเราก็เลือกออกใหม่เลือกออกใหม่แล้วก็ เลือกออกใหม่แล้วก็เราก็ไอ้ ถัก อีกนี่นี่ ช่วงที่ว่าต่อแขนเนาะค่ะเนาะ เราสิถักเป็นวงกลมลงมานี่จ้ะ วงกลมลงมานี่ นี่ ยี่สิบเอ็ดแถว เอ้ย อืมเอ่อยี่เอสามสิบหกโซ่ สามสิบหกโซ่บัดนี้เราก็อันนี้เรามาตักที่หลังนะคะเด้อ อันนี้เรามาตักที่หลังเราสิเว้นเว้นอ่านี่เลยจ้ะ เว้นหูนี่เลยนี่เว้นหูนี่เลยเราสิ ตักลงนี่ปุ๊บเราสิข้ามมานี่เลยหลังจากที่ว่าเรา เฮ็ดแขนเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ถักอ้อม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 แบบนี้มาก็อ้อมมาเอามาชิ้นหลังจ้ะ เอามาชิ้นหลัง ชิ้นนี้ชิ้นนี้มักกับชิ้นหน้านี่เลยจ้ะนี่ นี่มันเลยสิเป็นตัวเสื้อ มันนี่ก็ แต่ยายก็สิเฮ็ดประมาณจักบ่บ่บ่ได้ บอกว่าจักมื้อสิเสร็จเด้อค่ะเด้อเพราะห่างเทื่อยายก็ยุ่งกับงานเนาะเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยบ่รู้ว่าสิเสร็จบ่ เดี๋ยวเสร็จแล้วยายก็สิมานุ่งให้เบิ่งคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่รอเบิ่งเนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งรอชมเสื้อตัวนี้เนาะค่ะเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ